ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะช่องทางติดต่อนะครับ หลายคน ยังไม่รู้จักช่องทางติดต่อนะช่องทางติดต่อคือ Line @Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ซับพ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะฮะ หลวงปู่ทวดนะ หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ เป็น เนื้อว่านนะผสมกากกระยายักษ์นะฝัง เพชรหน้าทั่งนะครับ เรียกว่ารุ่น5แชะนะประสบการณ์5แชะ ทวดวัดศรีมหาโพธิ์5แชะ กดจนปิ่นล้นๆนะฮะด้านหลัง5แชะ5แชะเอา 1,300 นะครับ 1,300 บาท แรงนะเคยขึ้นไปถึงเกือบ 3,000 นะครับ เอา 1,300 นะประสบการณ์ใหม่ๆนี่หากันไม่ได้นะแพงมากนะ สมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับสมเด็จหลังตาแผ่นดิน เนื้อสวยๆฟูๆนะฮะ500 บาทนะครับ500 บาท งบน้ำอ้อยนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดเนื้อดินนะพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นะฮะ เอา600นะ600 บาท เหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับ ลายจุดนะครับลายจุดหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ สวยๆลุ้งๆนะครับ1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทพ่อทองอยู่ หลวงพ่อวัดดอนตันนะครับหลวงพ่อวัดดอนตันออกวัดพับพา ปี19นะสวยๆลุ้งๆวัดพับพาชัย ออกวัดพับพานนทบุรีนะฮะ เอา900นะครับพระสายเล่นกันพันกว่านะเอา900หลักเมืองหลวงปู่สุข ปี21หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับหลักเมืองหลวงปู่สุข ตรงนี้เป็นบล็อกทองแดงนะฮะ หูขีดนะหูขีด หลักเมืองหลวงปู่สุขทองแดงหูขีด หลักเมือง ผิวเดิมๆนะฮะเอา 2,300 บาทนะครับ 2,300 บาท เหรียญโบเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ สายฝนนะบอกสายฝน บัวเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสวยๆผิว ประหลอดลุ้ง บัวเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลง 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท แหวกม่านวัดซับลำไยปี 43นะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสก เนื้อผงผสมทรายเสกนะครับหนังยันตุ๊กตา แหวกม่านวัดซับลำไย ก่อนเนี่ยขายกันเนี่ย 2,500 นี่แย่งกันเลยนะแล้วไม่มีของนะแล้วไม่มีของด้วยนะ ตอนนี้ราคาตกน่ากลัวมากนะครับเอา 2,000 เอ้ยเอา 1,500 นะเอา 1,500 บาท วัดแหวกม่านวัดซับ 1,500 บาท ปิดตาหัวจรวดนะครับน่าเป็นของภาคใต้นะเอา500 บาทเนื้อสำริด ปิดตาหัวจรวด500 บาท พระคันธราชเนื้อดำนะแม่ชีบุญเรือน 2499นะออกวัดสารนาถคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ2499วัดสารนาถพระคันธราชเอา700พระชัยท่านเจ้ามานะครับพระชัยท่านเจ้ามาเนื้อสำริด พระชัยท่านเจ้ามาเนื้อสำริด ชัยท่านเจ้ามาเอา 1,500 นะครับ 1,500 บาท เหรียญ หลวงพ่ออินวัดไซงามเหนือนะครับเหรียญทองแดง หลังพระพรหม หลวงพ่ออินนี่พระ ดังพื้นที่นะกำแพงเพชรนะครับ800 บาท800สมเด็จหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะครับสมเด็จหลวงพ่อเทียม วัดกษัตราด้านหลังเขียนชื่อหลวงพ่อเทียม นะสายเหนียวนะฮะเอา600นะ600 บาท เหรียญ หลวงปู่กาหลงนะครับ เหรียญหลวงปู่กาหลง วัดเขาแหลมนะต่อโค้ดที่สังกติ หลวงปู่กาหลงนี่เอา600นะสวยๆผิวลุ้งทันตัวนะครับผิวประหลอด ทันตัวหลวงปู่ คุกเข่าสองชายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสวยๆเลย คุกเข่าสองชายพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ สวยๆสองชาย สวยๆในซีนนะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท ผิวประหลอดนิดๆชินราชวัดบางด้วนนะครับหลวงปู่เผือกปลุกเสกหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปลุกเสก ชินราชวัดบางด้วน พระ24กว่านะ24 2498นะประมาณนี้นะ ต่อโค้ดนะต่อโค้ด ชินราชวัดบางด้วนนะโค้ดสวยๆเลยเต็มๆเลย ชัดมาก เอา900 900พระ ผง ทรงครุฑผีเสื้อนะครับ ปี26หลวงพ่อปานนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกทรงครุฑ ทรงหนุมานนะพูดผิดทรงหนุมาน หนุมาน เอา800นะฮะหนุมาน หลวงพ่อศรีน้ำปลุกเสกผสมมวลสารเก่าอุดผงนะอุดผง มองเห็นไหมเนี่ย ผงผสมมวลสารหลวงพ่อปานนะฮะเอา800พระสังฆจายนะครับพระครูสุพจน์วัตถุทัศน์ นะเอา600นะสังฆจายพระครูสุพจน์600 บาท หันข้างหลวงพ่อเทียมนะหันข้างเหรียญกระโดดบาทหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรา สวยๆเลย 1,000 บาท หันข้างหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรา 1,000 บาท เหรียญ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนสวยแชมป์โลกนะนอนกล่องอันนี้ก็เป็นกล่องของหลวงปู่นะครับปี15ปู่โตปลุกเสกนะปิดไฟแวดเลย ปิดไฟแวดแวด ปู่ไข่อันนี้เป็นคราบออกไซด์นะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนไฟสวยๆ เอา1,300นะครับ 1,300 บาท เหรียญนวะ นั่งพานเนื้อนวะหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้านะครับ ทองแดงก็500-600อยู่แล้ว นี่เป็นเนื้อนวะนะครับหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้า นั่งผ่านเนื้อนวะโลหะเอา900 บาทนะครับ900 บาท นั่งผ่านเนื้อนวะหลวงพ่อเมียน นอนกล้อง900 บาท นางพญาหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเนี่ย249กว่า นางพญาเอา700นะ700 บาทหลวงพ่อแฉ่ง เหรียญหลวงพ่อเสงวัดบางนาปี2522 400 บาท หลวงพ่อเสงวัดบางนา400ทันตัวนะครับ เหรียญหลวงพ่อปานหลังยันก่อเพชรหลวงพ่อฤาษีดำเสก400 บาท เหรียญพระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนม ปี20นะครับปลุกเสกวิธีใหญ่400 บาทนะ400 บาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ